สวัสดีครับ ผมแดนนี่เดอะคอมพาร์นะครับ นะวันนี้เราจะมารีวิวรายการทัวร์ยุโรปแอลกันนะฮะ เยอรมัน Austria แล้วก็ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เป็น สาม ประเทศที่มีเทือกเขาแอลป์พาดผ่านนะครับนะสำหรับโปรแกรมนี้ออกเดินทางในช่วงปีใหม่นะฮะ เดินทางในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมถึงวันที่ ห้า มกราคมนะแล้วที่สำคัญก็คือไปเขาน์ดาวน์ด้วยกันนะครับสำหรับโปรแกรมนี้เนี่ยนะฮะเราจะบินโดยการบินไทยนะจากกรุงเทพไปที่เมืองมิวนิกประเทศ Germany ทางตอนใต้นะของแคว้นบาวาเรียนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะเลาะไปทางใต้ของบาวาเรียนะฮะไปเที่ยวที่เมืองเอทรัลนะครับมีมหาวิหารที่ใหญ่มากในสไตล์แบบคลาสสิกโรมาเนสสวยงามมากๆเลยเข้าชมด้านในด้วยนะครับจากนั้นก็จะไปเก็บภาพความสวยงามของเมืองโอเบรามาเกานะฮะซึ่งจะมีบ้านเรือนที่เขาวาดรูปสวยๆนะอยู่ตามผนังบ้านนะฮะทุกท่านจะต้องชอบแน่นอนนะครับจากนั้นเนี่ยนะฮะเราจะเข้าชมด้านในของพระราชวังแฮเลนชิมเซนะฮะเป็นพระราชวังที่อยู่บนเกาะเลยนะครับจะต้องนั่งเรือข้ามไปแล้วก็เข้าชมด้านในพระราชวังด้วยนะครับจากนั้นเราจะไปพักกันที่เมืองบาเชสการ์เดนซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนะครับในวันรุ่งขึ้นนะจะนำทุกท่านไปล่องเรือที่ทะเลสาบกษัตริย์นะหรือว่าที่เรียกว่าโคนิกซีนะครับเป็นทะเลสาบที่สวยงามและคลาสสิกมากๆนะฮะที่สำคัญก็คือในบริเวณทะเลสาบเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของโบสถ์บัตโทโลมิวนะฮะโบสถ์แห่งนี้เนี่ยจะไปได้โดยทางเรือเท่านั้นนะครับจากนั้นนะฮะก็จะนำทุกท่านไปถ่ายภาพกันที่โบสถ์เซบาสเตียนถ้าท่านไหนนะฮะเคยได้ชมภาพโฆษณาของการท่องเที่ยว Austria นะฮะก็คงจะได้เห็นบ่อยๆนะครับจากนั้นเราจะไปท่องเที่ยวกันที่เมืองซอลส์เบิร์กนะฮะซอลส์เบิร์กเป็นบ้านเกิดนะของโมซาร์ทคีตกวีระดับโลกเลยนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับเราจะไปเที่ยวกันที่เมืองเซนต์กิลเกนนะฮะเป็นเมืองที่อยู่ริมทะเลสาบเซนต์วูฟกังสวยงามมากๆเป็นบ้านเกิดของคุณแม่ของโมซาร์ทนะครับจากนั้นเราก็จะไปเที่ยวกันที่เมืองฮาลสตัดนะฮะไปเที่ยวเหมืองเกลือนะครับจุดชมวิวสกายวอล์กต่างๆนะฮะเราพักที่นี่หนึ่งคืนนะครับในวันรุ่งขึ้นนะฮะเราจะไปเที่ยวกันที่เมืองโกเซานะเป็นเมืองเล็กๆน่ารักที่อยู่ริมทะเลสาบด้วยนะครับแล้วก็หมู่บ้านเซลอัมซีนะครับนะซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ริมทะเลสาบอัมซีนั่นเองนะฮะสวยงามมากๆนะครับจากนั้นเราจะเข้าชมพิพิธภัณฑ์วัตเทิลนะหรือว่าพิพิธภัณฑ์ของชวาลอฟสกี้นะฮะเป็นเครื่องแก้วที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกเลยนะครับเราจะไปเขาน์ดาวน์แล้วพักกันที่เมือง innsbruck หนึ่งคืนนะฮะเรียกได้ว่าฉลองปีใหม่กันที่เมืองนี้เลยนะครับจากนั้นวันรุ่งขึ้นนะครับเราจะเดินทางจาก innsbruck ไปที่เมืองบริเกนนะฮะเป็นเมืองที่อยู่ริมทะเลสาบคอนสแตนต์เรานั่งกระเช้านะขึ้นไปจุดชมวิวบริเกนซึ่งสามารถจะมองเห็นทะเลสาบคอนสแตนต์สวยงามมากๆจากนั้นนะครับในช่วงบ่ายเราจะไปเก็บความงดงามของทะเลสาบอีกแห่งหนึ่งก็คือทะเลสาบเบียนส์นะครับในเมืองอิสวาวนะฮะซึ่งเมืองนี้แล้วก็ทะเลสาบนี้เนี่ยเป็นฉากถ่ายทำ Crash Landing on You นะครับให้ท่านได้เก็บภาพความสวยงามแล้วก็โรแมนติกในช่วงฤดูหนาวนะฮะเรียกได้ว่าทุกท่านจะต้องประทับใจแน่นอนนะครับแล้วเราก็พักกันที่เมืองอินเทอร์ลาเกนสองคืนนะครับในวันรุ่งขึ้นนะช่วงเช้านะฮะเราจะนั่งรถไฟขึ้นไปพิชิตยอดเขาจุงเฟากันนะบนยอดเขาจุงเฟาก็จะมีจุดต่างๆที่ท่านได้เข้าชมไม่ว่าจะเป็นถ้ำน้ำแข็งสปริงเทอร์เลสหรือว่า ลานน้ำแข็งด้านนอก ลานหิมะด้านนอก ทุกท่านจะเห็นธารน้ำแข็งอเลสกาเซีย ซึ่งใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็สวยงามมากๆ จากนั้นนะครับในวันรุ่งขึ้นนะฮะทุกท่านเราจะพาทุกท่านไปเก็บภาพบรรยากาศของทะเลสาบสีฟ้าเบลาซีนะครับแล้วก็ไปช้อปปิ้งที่เมืองซุกไปล่องเรือที่ทะเลสาบลูเซิร์นนะครับช้อปปิ้งที่ลูเซิร์นก่อนจะเดินทางไปที่ซูริกนะครับซึ่งเป็นเมืองเอกเมืองใหญ่ที่สุดของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับนะเราพักที่ซูริกหนึ่งคืนนะฮะในช่วงเช้าเราจะไปเก็บภาพความงดงามความยิ่งใหญ่ของน้ำตกไลน์นะซึ่งเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในภาคพื้นยุโรปนะครับจากนั้นเราก็ไปที่สนามบินและบินตรงจากซูริกกลับสู่ประเทศไทยแค่ สิบ ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นโปรแกรมที่สวยงามและจัดเต็มมากๆนะฮะใครอยากไปเที่ยวยุโรปแอลไปเขาน์ดาวน์ด้วยกันที่เมือง innsbruck นะติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ